สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรถคันนี้นะคะ ก่อนที่จะส่งมอบให้ลูกค้าค่ะอ่าก็ได้ฤกษ์ดีค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยจากจังหวัดมหาสารคามนะคะ เดินทางมารับรถของเราไปไว้ใช้งาน ตัวนี้เลยค่ะก็เป็นหัวมิตซูฟูโซ่นะคะ หัวโชกุนนะคะ หัวมีแคปนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นคัสซีไทยเครื่องคู่ตัวคือเครื่อง หก เอ็ม หกสิบ นะคะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า common rail เทอร์โบ หก สูบค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินชมนะคะ รอบๆคันของคันนี้รุ่นนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจ อยากรับรถดำรุ่นนี้ไปไว้ใช้งานก็สามารถทักนะคะ แอดไลน์เข้ามาคุยกันที่อู่หรรษาได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรที่ปักหมุดไว้นะคะ ให้ข้างบนนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งเป็นสีเขียวเขียวมะนาวนะคะ เขียวมะนาวเข้มค่ะสำหรับตัวนี้ กระบอกดำสีเหลืองตัดกับช่วงล่างสีดำนะคะ ตามนี้เลยอะไรแต่งของคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู ชุดแต่งของคันนี้กันบ้างนะคะ ตัวนี้อะไรเพิ่มเติมมามีเป็นหมวกเลสนะคะ แก้มนะคะที่กระจังกันชนนะคะ ขากระจกโครเมียมนะคะ ตัวนี้ติดเป็นฟิล์มประหลอดค่ะ สวยๆแบบนี้เลย อ่าฝากลูกค้าทุกท่านไว้ก่อนนะคะ ถ้าสนใจรถดำอยากรับไปไว้ใช้งานสักคันนึงก็โทรสอบถามได้ตามเบอร์โทรของอู่หรรษาค่ะ ก็ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมรถทางอู่ของเรากันเยอะๆนะคะ ความยาวของกระบะคันนี้นะคะสามเมตรหกสิบเซนค่ะ รวมฝาท้ายนะคะ เป็นระแนงสองไม้ เสาแปดสิบนะคะ ตัวนี้ หมวกเลสสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ติดฟิล์มประหลอดนะคะ ระบบระบบลมของคันนี้ลูกค้าติดเพิ่มนะคะ เป็นแต่ด่วน อ่าติดเพิ่มเติมมานะคะ ถังลมของคันนี้ก็มาสภาพนี้เลยค่ะ ฟูโซ่คันนี้ การเดินท่อนะคะ เป็นท่อเอสเลไทเทนะคะ ออกตรงกลางแบตใหม่ทั้งสองลูกนะคะ อ่า ก็ล้างทำความสะอาดแล้วเมื่อคืนฝนตกนะคะ ก็ฝุ่นจับลมลมแรงด้วยค่ะเมื่อคืนนะคะ เป็นคัสซีไทยค่ะ คัสซีไทยหน้าใหญ่ๆสวยๆแบบนี้เลย กระทะใหม่ยางใหม่ทั้งหกเส้นนะคะ อ่า ฝาท้ายเสาหน้าเสาท้ายก็เป็นลายเพชรนะคะ ลายเพชรแล้วก็มีฝาข้างเพ้นลายให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ ตัดกับสีรถนะคะทำให้สีดูโดดเด่นมากเลยนะคะ อ่าสำหรับตัวสีรถนะคะ แล้วแต่สเปคของลูกค้าสีถูกโฉลกของลูกค้านะคะ ก็สามารถสั่งนะคะกับทางอู่ได้โดยตรงเลยค่ะ ว่าชอบสีไหนก็สามารถทำให้ได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ ตัวการ์ตูนข้างหลังเนี่ยก็สั่งกับทางอู่ได้เลยว่าชอบตัวไหนนะคะ ช่างสีก็จะเพ้นให้ตามที่สั่งเลยนะคะ ฝาท้ายก็เป็นลายเพชรเช่นกันค่ะ ปากนกแก้วอยู่ข้างนะคะ หูช้างคู่ดันท้ายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สวยๆเลย สำหรับคันนี้นะคะก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะสำหรับการเดินทางนะคะก็จะเดินทางไปเป็นหนุ่มจังหวัดมหาสารคามนะคะสำหรับฟูโซ่หัวปลาดุกโชกุนนะคะเครื่อง หก เอ็ม หกสิบ สองร้อยสี่สิบ แรงม้าคัสซีไทยคันนี้นะคะถังน้ำมันคู่รถนะคะมาเป็นถังนี้เลยค่ะประมาณร้อยลิตรนะคะความจุค่ะ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองสี่ศูนย์ หกสูบความเร็วเทอร์โบค่ะ เดี๋ยวพามาชมคอนโซลหัวเก๋งกันของคันนี้กันบ้างนะคะลูกค้าก็ได้ฤกษ์แล้วนะคะ ใส่พวงมาลัยรับผ่อนรถเรียบร้อยเตรียมวิ่งหล่อๆไปที่สารคามแล้วค่ะคันนี้ ก็ตามนี้เลยนะคะ คันนี้ก็เป็นคัสซีไทยนะคะราคา เจ็ดแสน ต้นๆค่ะถ้าลูกค้าสนใจก็ทักมาสอบถามได้ตามเบอร์โทรเลยนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ประมาณ สี่แสน ค่ะรุ่นนี้ออกผ่านทางธกสก็ได้นะคะเงินสดไฟแนนซ์กับธกสลูกค้านะคะก็ไฟแนนซ์ ทางอู่ก็รับหมดทั้งสามช่องทางนะคะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะอยากได้รุ่นไหนบ้างสำหรับตัวนี้ก็เป็นหัวปลาดุกคัสซีไทยหัวแคปค่ะเครื่องสองร้อยสี่สิบแรง หกสูบความเร็วเทอร์โบนะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่เดินทางมารับรถจากทางอู่ไปไว้ใช้งานในวันนี้นะคะขอให้เดินทางกลับโดยปลอดภัยค่ะไปทำงานก็ขอให้การงานการเงินนะคะเจริญรุ่งเรืองนะคะคิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมดังใจปรารถนาทุกอย่างนะคะคลิปนี้ก็เอารุ่นนี้นะคะมาฝากลูกค้า เอฟ ซี ให้ได้ชมกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้กับทางอู่หรรษาของเราด้วยนะคะถ้ามีรถจะออกหรือว่ามีรถเข้ามาเพิ่มเราก็จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ชมพร้อมๆกันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ